Hello สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr.Morgan ก็จะมาแนะนำเทคนิคการสร้างเสียงฮาโมนิคนะครับ เป็นยังไงบ้าง เราเคยได้ยินเช่น นั่นเขาทำกันยังไงนะครับ โอ้จริงๆแล้วก็ เขาใช้เทคนิคนี้ในการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เช่นทำเสียง แล้วก็โยกคันโยกอะไรเงี้ยนะครับ แต่เบื้องต้นกีตาร์โปร่งก็ทำได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่ากีตาร์เนี่ยมันจะเกิดเสียงฮาโมนิคได้อย่างไรนะครับ ก็คือ เอ่อเราใช้นิ้วเนี่ยไปแตะที่สายนะครับ จุดที่มันจะเกิดหลักๆนะครับ ก็คือช่องที่ แถวแถวสอง สาม แล้วก็ห้า สี่ ห้าเนี่ย แล้วก็เจ็ด เก้า สิบสอง นี่ ส่วนใหญ่หลักๆเลยนะครับ ก็จะเกิดบริเวณนี้ ห้า เจ็ด เก้า สิบสอง นะครับ หลักๆของมัน ตรงนี้ก็ยังมีเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คราวนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือเหมือนกับเสียงที่มันสูงขึ้นไปอ่ะนะครับ อีก เอ่อ อีก off step หนึ่งก็คืออีกชั้นหนึ่ง ทีนี้เขาก็นำมาใช้ในการลูกเล่นต่างๆ เคยได้ยินไหมฮะ นี่ฮะคือเสียงที่มันเกิดจาก ใช้นิ้วเนี่ยนะครับไปวางแต่อย่าไป ให้ตรงแฟลตที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็วางเบาๆ แล้วก็ดีดเนี่ย ตอนแรกมันจะไม่ดัง แต่ถ้าเกิดว่ายกขึ้นมานิดนึง ยกมานิดนึงจนกระทั่งมันดังอ่ะ แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า นิ้วไม่ได้แตะ ถ้าเราแตะลึกเกินไปบางทีมันอาจจะทึบ เนี่ยต้องยกขึ้นมานิดนึง ให้ให้มันโดนเนื้อเรานิดๆ นี่นะฮะ ทำไปบ่อยๆ ถ้าหากเราไม่ไม่ใช้นิ้วไปแตะมันจะดังนี้ เห็นไหมฮะ ถ้านิ้วแตะเข้าไป มันจะมีเสียงฮาร์โมนิกเนี่ยแทบจะทุกสายเลยนะครับ กีตาร์ดีๆหน่อยมันจะมีเยอะมากทีเดียว หลายๆจุด แต่โดยทั่วไปเนี่ย แถวๆนี้มันจะมียากหน่อย เนี่ยมียากไล่ๆมาดู วางให้ตรงเหล็กนะครับ แต่สายแถวเนี้ย จะมีแล้ว แต่แถวนี้แน่นอน เห็นไหมฮะ แถวนี้ก็จะมีฮะ แต่ว่ากีตาร์โปร่งมันอาจจะออกไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราไปสร้างสรรค์งานของเราได้ แถวนี้ก็ยังมีเลยนะครับ ดูให้ดี บางคนที่เขาเล่นง่ายนะ <laughs> พี่โจนะครับ โจซัตทรนี่เนี่ยชอบใช้แบบนี้ แล้วก็โยกคันโยกฮะ เนี่ย ลองไปฝึกกันดู นี่คือการสร้างเสียงฮาร์โมนิกนะครับ จากกีตาร์ของเรา วันนี้เราไปฝึกกันดู เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย